วันนี้ทำขนมปังพิซซ่าปูอัดชีสนะคะ จากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพียง สิบ นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ ทำยังไงมาดูขั้นตอนกันนะคะ ชามนี้นะคะ บุ๋มใช้ไข่หนึ่งใบ แล้วก็ปูอัด สี่ห้า ชิ้น แล้วแต่ชอบนะคะ ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ ใส่นมเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ชามนี้นะคะ เป็นหอมใหญ่และมะเขือเทศหั่นสับเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่มายองเนสกับซอสมะเขือเทศค่ะวันนี้บุ๋มเลือกใช้ขนมปังโฮลวีตแบบหนานุ่มนะคะ จะชิ้นใหญ่ทานชิ้นหนึ่งจะอิ่มพอดีเลยค่ะ วันนี้ทำสองที่ค่ะ เราก็ทาซอสมะเขือเทศกับผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ทาให้เต็มแผ่นขนมปังค่ะแล้วก็ทาไข่และปูอัดลงไปค่ะ ใช้ไข่หนึ่งใบนะคะ ก็จะพอดีกับขนมปังสองแผ่นเลยนะคะถ้าใครไม่ชอบไข่นะคะ ตัดไข่ออกไป แล้วก็ใส่เป็นปูอัด เป็นไส้กรอก เป็นแฮม แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ชีสลงไปนะคะ ชีสเลือกเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ชีสมากน้อยใส่ตามเราชอบได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เตรียมใส่หม้อทอดของเรานะคะ ปุ่มตั้งไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็ทานได้แล้ว รอบแรกนะคะ เราก็เปิดออกมาดูก่อน ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่กรอบนะคะ ยังไม่โอเค แล้วก็ดันกลับเข้าไปใหม่นะคะ
ว้าว
ค่ะ อันนี้เปิดมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สุกพอดีเลยค่ะ
ดีมากนะคะ
อืมเสียงขนมปังด้านนอกกรอบมากเลยนะคะ ด้านในก็นุ่มนะคะ เมนูนี้นะคะ ทำง่ายมาก จะเป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่างนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ เสียงนกที่ไหนมาเนี่ย โอ้เยอะมาก <laughs> ร้อนเหรอ?